สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ ทาโร่ครับ ลักษณะการดูก็เป็นแบบลักษณะที่ว่าท่านนะครับมาดูดวงกับผมโดยส่วนตัวนะครับค่อยๆเปิดไพ่กันทีละใบค่อยๆอธิบายกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าท่านจะเข้าใจนะครับดวงชะตาของท่านโดยแจ่มแจ้งนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเป็นคิวพยากรณ์และดูดวงนะครับของคนนะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคนเกิดในวันพฤหัสนี่นะครับพฤหัสบดีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ท่านจะเห็นอะไรบ้างนะครับอ่ะ ไพ่ใบแรกของท่านนะครับเป็นไพ่เจ็ดถ้วยครับนะครับถ้วยมันหมายความว่ายังไงนะครับถ้วยมันหมายถึงความรักอารมณ์ความปรารถนา ต่างๆเนี่ยนะครับ เจ็ดถ้วยเนี่ยนะครับแปลโดยทั่วๆไปนะครับให้มันเข้าความหมายของเอ่อหน้าไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันหมายถึงคนเจ้าชู้นะครับมีความรักมากมายเลยนะครับถ้าดูจากหน้าไพ่นะครับมีถ้วยอยู่เจ็ดใบนะครับมีแบบมีถ้วยเจ็ดใบมีความรักให้เลือกมากมายนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับแทนผู้ชายก็ได้แทนผู้หญิงก็ได้นะครับแทนผู้ชายก็หมายความว่ามีคุณสุภาพสตรีนะครับทั้งสาวใหญ่สาวน้อยนะครับเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณเลือกนะครับหรือกรณีที่คุณเป็นสุภาพสตรีนะครับก็หมายความว่ามีหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยนะครับ หนุ่มไทยหนุ่มแนวเกาหลีหนุ่มแนวฝรั่งนะครับเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณก็มีหน้าที่เลือกเอานะครับว่าชอบคนไหนนะครับอ่ะนี่คือ character นะครับหรือโดยรวมของคุณ วันพฤหัสนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับอ่ะ แต่ต้องบอกนะครับถึงแม้ว่าคุณเนี่ยนะครับจะเป็นคนเจ้าชู้มากๆนะครับมีคนเข้ามานะครับขายขนมจีบถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะขายขนมจีบกันเยอะแยะในกรณีที่คุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีสาวๆที่คุณไปเจอมานะครับแล้วก็อยู่ในคอลเลกชันคุณค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับจากหน้าไพ่มันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่นานนะครับ คุณน่าจะสูญเสียความรักที่คุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปแบบ เจ็บปางตายอ่ะใช้คำนี้เจ็บปางตายนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ไพ่ที่ขึ้นข้างๆคุณเนี่ยนะครับ ได้ไพ่แปดถ้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้วยมันหมายถึงความรักอารมณ์ปรารถนาเนี่ยนะครับเอ่อแปดถ้วยนะครับคุณดูจากหน้าไพ่นะครับมันเป็นลักษณะไพ่ของการ พลัดพรากนะครับต้องจากใครคนที่รักไปนะครับเหมือนกับคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับจากไปนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนเดินจากไปหรือเขาจะไปเดินคนเป็นคนเดินจากไปเนี่ยนะครับมันก็สร้างความสูญไม่สร้างความเสียใจไม่ใช่อ่า สูญเสียความรู้สึกอะแล้วก็เสียใจมากๆแก่คุณมากๆนะครับคือผมมองว่านะครับคุณคนนี้นะครับน่าจะเป็นถึงแม้คุณจะเจ้าชู้มีตัวเลือกให้เลือกนะครับแต่สำหรับคนนี้เนี่ยเป็นแบบพิเศษของคุณมากๆเลยนะครับเออน่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันจนแบบอยู่ไม่ได้อะครับต้องมีคนเดินออกไปจาก เดินจากไปจากชีวิตกันและกันเนี่ยนะครับผมมองอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่านะครับคุณมีไพ่ใบนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับนอกจากเอ่อจะบอกว่าเอ่อไม่ว่าคุณหรือเขานะครับต้องเดินจากความรักที่มีอยู่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีไพ่อีกใบนะครับเพื่อมายืนยันว่าความรักของคุณเนี่ย คุณเจ็บปวดมากๆเลยนะครับ เป็นไพ่ The Hangman ครับ ไพ่ Hangman เนี่ยเอ่อความหมายโดยทั่วไปเนี่ยไม่ดีนะครับทายเรื่องอะไรไม่ดีก็ได้นะครับแต่กรณีนี้เรากำลังคุยเรื่องความรักนะครับมันก็เหมือนกับเป็นความรักที่เจ็บปวดเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าคนที่เขาเดินจากไปกับคุณเนี่ยนะครับอาจจะเป็นภรรยานะครับคำว่าภรรยาเนี่ยมันหมายความว่าจดทะเบียนอยู่กินด้วยกันแบบเอ่อเปิดเผยนะครับมีทะเบียนสมรสมีอะไรแล้วเนี่ยนะครับคุณก็น่าจะหย่ากับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วต่างคนก็ต่างเดินหรือกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ตีตาตามกฎหมายเนี่ยนะครับคุณก็น่าจะอยู่ด้วยกินกันนะครับมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับจนมีความรักผูกพันกันมานะครับ คุณวันพฤหัสครับถึงแม้นะครับความรักที่เจ็บปวดนะครับของคุณนะครับเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นานนะครับแต่คุณวันพฤหัสนะครับก็กำลังจะเริ่มความรักครั้งใหม่นะครับที่ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยจะสดใสกว่าเดิมเลยนะครับ ทำไมผมถึงกล้าบอกว่าเอ้ยคุณกำลังเจอรักครั้งใหม่และครั้งนี้เนี่ยคุณก็จริงจังด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ไพ่นะครับเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับแล้วไม่ได้ขึ้นมาใบเดียวนะครับมันขึ้นมาสองใบพร้อมกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือไพ่ใบนี้นะครับเด็กถือถ้วยนะครับสองก็คือ The Fool นะครับ ความหมายของไพ่ สองใบนี้นะครับมันคล้ายกันอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเริ่มต้นนะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังหมายถึงความรักนะครับก็เลย เข้าใจได้ว่านะครับคุณกำลังเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะครับและความรักครั้งนี้กับคนคนนี้เนี่ยก็ดูท่าทางคุณจะจริงจังมากๆด้วยนะครับเพราะขนาดเดียวกันขึ้นมาสองใบเลยไพ่มันโชว์ขึ้นมาสองใบแบบนี้แสดงว่าคุณมีความจริงใจจริงจังมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับผมอธิบายไพ่ทีละใบก่อนนะครับไพ่ใบแรกนะครับเด็กถือถ้วยนะครับอ่ะเด็กถือถ้วยนะครับในรูปนะครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับแทนน้องๆผู้หญิงก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับถ้าเป็นน้องๆผู้หญิงก็หมายความว่ามีจิตใจนะครับกระเดียดไปทางเด็กผู้ชายนะครับชอบทำอะไรเล่นอะไรแบบเด็กผู้ชายก็ก็เป็นไปได้นะครับและปกตินะครับคุณคนนี้เนี่ยนะครับถ้าแทนอายุเนี่ยนะครับก็ ไม่น่าจะเกินนะครับยี่สิบสี่นะครับแต่ก็ไม่ใช่สาระนะครับก็หมายความว่านะครับถึงแม้นะครับ สาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าคนนี้นะครับจะเกิน ยี่สิบสี่ ก็ก็ตามนะครับแต่ก็เหมือนกับว่ามีจิตใจนะครับความคิดความอ่านเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนเด็กๆอ่ะเหมือนเด็กๆยังยังรู้สึกว่าความคิดความอ่านมันไม่ได้โตตามอายุไปด้วยครับประมาณนั้นนะครับแต่ก็ดีนะครับไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงความสดใสร่าเริงนะครับถ้าพูดถึงเด็กๆก็หมายความว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ในโอวาทนะครับ นิสัยโดยรวมก็ดีนะครับนะครับ อ่ะและอย่างที่บอกนะครับคุณได้ไพ่เริ่มต้นความรักใหม่อีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool หมายความว่ายังไงนะครับอย่างที่บอกนะครับหนึ่งก็คือการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะครับแล้วคนบุคลิกของ The Fool เนี่ยนะครับเป็นคนสดใสร่าเริงนะครับร่าเริงแจ่มใสชอบแต่งเนื้อแต่งตัวชอบคว้าความสุขเข้าหาตัวนะครับไม่ค่อยคิดอะไรมากนะครับบุคลิกมันก็คล้ายๆกับไอเด็กถือถ้วยเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้คิดอะไรมากนะครับขอมีความสุขความบันเทิงใจไปเรื่อยๆนะครับ และโดยปกติเนี่ยนะครับเราก็ต้องทายว่าเออคนที่ได้ไพ่ The Fool เนี่ยนะครับก็ไม่ได้คิดถึงอะไรที่มันความรักอะไรที่มันผูกพันยาวๆนานๆนะครับมันก็จะคิดถึงว่าความรักที่แบบว่าหาความสุขกับเนื้อกับตัวนะครับผ่านไปวันๆนะครับเออเบื่อแล้วก็ไปหาคนใหม่นะครับ อ่ะต้องบอกนะครับหน้าไพ่ที่เกี่ยวกับความรักของคุณในวันออของคนวันพฤหัสนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับจบแค่นี้นะครับจบที่หมายที่ จะบอกว่าเฮ้ยคุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับใครที่มีความสดใสร่าเริงนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับอนาคตข้างหน้าระหว่างคุณกับน้องคนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เลยเปิดไพ่อีกใบนะครับมาขยายความสัมพันธ์ของคุณกับน้องคนนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่าคุณวันพฤหัสครับคุณโชคดีในเรื่องความรักมากๆเลยนะครับทั้งๆที่คุณเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยนะครับแต่ครอบครัวคุณก็มีความสุขเพราะว่าอะไรทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้นะครับเพราะว่านี่ครับคุณได้ไพ่สิบถ้วยนะครับ สิบถ้วยหมายความว่ายังไงนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้วยมันหมายความรักอารมณ์ความรู้สึกสิบถ้วยนี่นะครับไพ่สิบถ้วยนี่นะครับเป็นไพ่ที่ดี มากๆนะครับในเรื่องครอบครัวนะครับแสดงว่าครอบครัวคุณเนี่ยนะครับเป็นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกๆนะครับก็ฝันถึงการมีลูกได้เลยนะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับจะแบบ รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับอยู่กันแบบมีความสุขจริงๆเลยนั่นก็หมายความว่านะครับคุณวันพฤหัสนะครับ จากเดิมนะครับคุณได้ไพ่เนี่ยเจ็ดถ้วยนะครับคุณเป็นเจ้าคนเจ้าชู้มากนะครับแต่คุณเจอน้องคนนี้เนี่ยนะครับน้องเด็กๆอ้อๆเนี่ยนะครับ คุณน่าจะเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับกลับมาให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวมากขึ้นนะครับสร้างครอบครัวมีความสุขนะครับ อ่ะในเรื่องครอบครัวนะครับในเรื่องความรักยินดีด้วยนะครับกับคนวันพฤหัสนะครับ คุณวันพฤหัสครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับชีวิตคุณเนี่ยนะครับไม่ได้มีแต่เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับ การงานคุณก็ดีด้วยนะครับ การงานเนี่ยนะครับก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับความรักของคุณนะครับที่ผิดหวังมากำลังเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเนี่ยนะครับการงานก็แบบเดียวกันนะครับการงานคุณก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ The Magician ครับ The Magician เนี่ยนะครับถือเป็นไพ่ดีใบหนึ่งนะครับในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะครับมันก็หมายความว่าอย่างนี้นะครับมันหมายความถึงการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับ ผมเข้าใจแบบนี้นะครับอ่านจากหน้าไพ่คุณเนี่ยนะครับ คุณกำลังจะได้งานใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้งานใหม่ก็ ถ้ากำลังจะได้งานใหม่หรือคุณอาจจะได้งานใหม่แล้วนะครับคำว่างานใหม่ในที่นี้คือหมายความที่ทำงานใหม่เลยนะครับคุณไปเริ่มนับหนึ่งกับบริษัทนี้ใหม่เลยนะครับนับหนึ่งนับสองกับบริษัทใหม่ได้เลยนะครับหรือกรณีที่คุณอยู่บริษัทเดิมเนี่ยนะครับคุณก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ตำแหน่งงานใหม่ๆนะครับหรืออาจจะได้รับ มีโอกาสได้รับผิดชอบนะครับงานในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับที่สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าของคุณนะครับ หรือถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการนะครับหลายหรือนิดนึงนะครับก็คือว่าคุณอาจกำลังจะจัดตั้งบริษัทใหม่นะครับแล้วหรือไม่บางทีคุณก็จัดตั้งบริษัทใหม่แล้วกำลังเดินดำเนินการบริษัทใหม่หรือกรณีที่คุณมีบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็อาจจะแตก product line ไปนะครับ product line ใหม่ๆนะครับสร้างความเจริญก้าวหน้านะครับไพ่ใบนี้นะครับแนวโน้มมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าไพ่ The Magician เนี่ยนะครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถ นะครับอ่ะ แล้วถามว่า ลักษณะงานของคุณในงานตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่หน้าที่สูงขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็มีไพ่เนี่ยนะครับเอ่อ Temperance เนี่ยครับขึ้นมานะครับ Temperance เนี่ยนะครับก็มีความหมายหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าความหมายในใน ในเรื่องการงานเนี่ยนะครับอ่ะผมให้ความหมายในเรื่องการงานเนี่ยสองเรื่องนะครับก็คือคือไพ่ Temperance มันขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับเปลี่ยนจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยครับก็เป็นไปได้นะครับอีกความหมายหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับหน้าไพ่ใบนี้นะครับก็คือประเภทว่า ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าชีพจรรองเท้านะครับหมายความว่าเออคุณแน่หน้าที่การงานคุณเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่น่าจะแบบจมปุกอยู่ในออฟฟิศนะครับเอออย่างเดียวทำงานเอกสารนะครับคุณน่าจะต้องลุกออกไปติดต่อคนนั้นคนนี้หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือมีดวงเดินทางไกลนะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับไม่มีเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีแนวโน้มไปติดต่อคนในต่างประเทศนะครับลูกค้าในต่างประเทศก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้โควิดมานะครับมันก็ต้อง คงคงไปต่างประเทศไม่สะดวกนะครับก็คงจะหมายถึงในเมืองไทยเนี่ยนะครับคุณจะอาจจะได้มีโอกาสเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดถ้าคุณอยู่กรุงเทพก็อาจจะไปติดต่อลูกค้าหาดใหญ่ เเชียงใหม่เชียงรายอุบลอุดรอะไรพวกนี้ก็ได้ครับไกลๆเนี่ยนะครับหมายความว่า หน้าที่การงานได้ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะหมายความว่าหน้าที่การงานคุณดีขึ้นหน้าที่การงานจะต้องแบบประเภทชีพจรลงเท้านะครับเดินทางบ่อยๆนะครับ แล้วถามว่าการทำงานในตำแหน่งใหม่ๆของคุณนะครับหรือ Product ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันจะราบรื่นไหมครับเออต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับไม่มีอะไรราบรื่นแล้วครับเจอแบบปัญหานะครับคุณก็กำลังจะเจอปัญหานะครับถ้าไม่เจอวันนี้ก็เดี๋ยวจะเจอในข้างหน้านะครับ เพราะว่าอะไรครับคุณมีไพ่ห้าไม้เท้านะครับไม้เท้ามันหมายความว่ายังไงนะครับไม้เท้ามันก็หมายถึงหน้าที่การงาน ความฉลาดหลักแหลมความกระตือรือร้นนะครับ ห้าไม้เท้าเนี่ยโดยทั่วไปเป็นหมายถึงไพ่แห่งความขัดแย้งความทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ซึ่งเป็นปกตินะครับที่จริงไพ่ไม่ขึ้นก็ทายได้นะครับว่าชีวิตคุณไม่ต้องเจออะไรนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับผมเคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาแล้วนะครับ นั่งอยู่เฉยๆแม่งก็เรื่องก็มาหานะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับถามว่าเรื่องมันจะมาหายังไง เรื่องจะมาหายังไงนะครับก็คือนะครับเริ่มง่ายๆเลยนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับเป็นตัวดีเลยนะครับเห็นเราทำงานดีได้งานแบบ แบบดีๆมีโอกาสเจริญก้าวหน้าแม่งก็แบบอิจฉาใช้คำนี้เลยนะอิจฉาก็ตอนนี้ก็เริ่มให้ร้ายไปฟ้องคนนั้นคนนี้ว่าเราทำนู่นทำนี่นะครับไม่ดีต่างๆนะครับเพราะมันอยากได้ตำแหน่งเราเนี่ยแหละครับหรือกรณีหัวหน้างานนะครับมันเห็นว่าเรามีแนวโน้มเจริญก้าวหน้ามันก็เตะตัดขาครับ หรือแม้กระทั่งลูกน้องเราเองนะครับเราเลี้ยงดูอย่างดีให้ความเมตตาเนี่ยนะครับมันก็ยังเลื่อยขาเก้าอี้เราเลยนะครับ งั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ไม่ต้องดูจากหน้าไพ่กันนะครับถามผมผมเคยทำงานมาเกือบสามสิบกว่าปีแล้วนะครับในในตำแหน่งลูกจ้างเนี่ยเคยทำงานมาทั้งบริษัทญี่ปุ่นบริษัทอังกฤษบริษัทไทยนะครับผมผ่านผ่านมาแล้วนะครับไม่ต้องดูหน้าไพ่ก็ได้นะครับ และกรณีที่คุณเป็นเจ้าของบริษัทนะครับก็เป็นไปได้นะครับคุณก็อาจจะมีความขัดแย้งระหว่างผู้ถือหุ้นด้วยกันนะครับผู้ถือหุ้นก็อาจจะมองว่าเฮ้ยคุณก็ไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆคุณก็นั่งเล่นเกมนั่งแชทนั่งติดต่อสาวๆเนี่ยนะครับ ทำไมเวลาแบ่งผลประโยชน์เนี่ยต้องแบ่งให้เท่ากัน มันก็เป็นแบบนี้ครับคิดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือแม้แต่ลูกน้องคนสนิทของคุณเองนะครับวันดีคืนดีมันก็คิดว่าเฮ้ยมันทำงานต้องเยอะแต่คุณให้เงินเดือนมานิดเดียวเนี่ยนะครับมันก็อาจจะกลั่นแกล้งคุณก็ได้นะครับแบบคือเขาไปขอครับอาจจะมาขอคุณว่าขอเงินเดือนขึ้นคุณไม่ให้ก็อาจจะกลั่นแกล้งก็ได้นะครับเรื่องนี้ปกติเลยนะครับ แล้วถามว่าคุณจะหาจะฝ่าฟันปัญหาพวกนี้ไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกนะครับว่าไม่เป็นปัญหาครับคนของคุณนะครับดวงดีนะครับฝ่าฟันไปได้แน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับคุณมีไพ่นี่นะครับไพ่เจ็ดไม้เท้าครับอ่ะไม้เท้านะครับการงานนะครับเจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าคุณมี คู่แข่งมีอุปสรรคมากมายนะครับแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้นะครับแต่กรณีเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับ เหนื่อยชิบเป๋งเลยนะครับใช้คำนี้เลยนะครับเหนื่อยชิบเป๋งเลยกว่าจะฝ่าฟันไปได้นะครับเพราะว่าอุปสรรคปัญหาและคนที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยนะครับมันมารอบด้านเลยนะครับกว่าจะฝ่าฟันไปได้เนี่ยนะครับ แทบตายนะครับต้องบอกนะครับก็คือคือแบบเออถ้าเป็นออกไปออกสนามรบนี่ก็อาจจะเลือดโชกนิดนึงนะครับโดนฟันโดนแทงนะครับไอ้เรื่องแทงข้างหลังปกตินะครับปกติจริงๆนะครับผมใช้คำนี้เลยนะครับ แม้แต่ครับคนอื่นมันไม่ทำเรานะครับบางทีเราก็หมั่นไส้แล้วก็ทำมันนะครับจริงๆนะครับมันเป็นวิถีถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศตอนนี้ฟังผมอยู่นะครับคุณคงเข้าใจได้นะครับ อ่ะแล้วถามว่าไพ่สรุปของหน้าที่การงานของคุณเป็นอะไรนะครับในเดือนของคุณวันพฤหัสนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นไพ่ใบนี้ครับ ราชินีถือไม้เท้าครับ อ่ะไพ่ใบนี้ดีจริงๆนะดีจริงๆคุณวันพฤหัสผมบอกนะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าหมายความว่ายังไงนะครับไม้เท้าอย่างที่บอกเนาะการงานนะครับราชินีเนี่ยนะครับแปลงเป็นคนก็ได้อธิบายเป็นคนก็ได้อธิบายเป็นสถานการณ์ก็ได้นะครับแต่ผมอธิบายเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาก็คือสถานการณ์นะครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นพระราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะครับพระราชินีเนี่ยนะครับในซีรีส์ไม้เท้ามันก็จะมีพระราชาพระราชินีแล้วก็อัศวินแล้วก็ เด็กถือไม้เท้าเนาะ เอ่อควีนนี่ก็ถือพระราชินีนี่ก็มาเป็นอันดับสองนะครับถ้าแปลเป็นรูปสถานการณ์เนี่ยก็คือว่าให้โอกาสนะครับสถานการณ์โอกาสนะครับที่คุณจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จในฐานะพนักงานประจำเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับหรือแม้แต่นะครับคุณเป็นผู้ประกอบการนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสถานการณ์แวดล้อมนะครับก็อาจจะส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณนะครับเจริญก้าวหน้ามั่งมีเงินทองได้เงินได้ทองมีกำไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คุณวันพฤหัสครับผมจะสรุปอย่างนี้นะครับ ในเรื่อง ความรักของคุณนะครับก็จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่สร้างครอบครัวที่มี ความสุขจริงๆนะครับเพราะว่าบทสรุปของความรักของคุณเนี่ยครับเป็นไพ่สิบถ้วยนะครับเพียงแต่ว่าผมว่านะครับลดความเจ้าชู้ลงสักหน่อยก็ดีนะครับไอ้ครอบครัวนี้มันดูแล้วมันน่าจะดีนะครับอย่าให้พังเหมือนครอบครัวที่แล้วเลยนะครับแล้ว ในส่วนของเรื่องการงานคุณนะครับไม่ต้องห่วงนะครับการงานคุณเนี่ยครับมีแนวโน้มเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับทั้งในฐานะเป็นผู้ประกอบการในฐานะเป็นลูกจ้างนะครับ เพียงแต่นะครับคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับโดยเฉพาะอุปสรรคในออฟฟิศเนี่ยนะครับไม่ได้อุปสรรคอุปสรรคเราข้างนอกเลยนะครับอุปสรรคในออฟฟิศเนี่ยแม่งโคตรสำคัญเลยนะครับผมเคยผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้วนะครับเป็นผู้ประกอบการเองก็เคยประกอบการเป็นเป็นมาแล้วนะครับเป็นพนักงานก็เป็นมาแล้วนะครับโดนมาแล้วทุกรูปแบบนะครับงั้นเพียงแต่ว่าต้องอดทนเข้มแข็งถึงจะฝ่าไปได้นะครับ อ่ะโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องดูดวงกับฐิตินะครับผมก็ฝากนะครับตัวเลขบัญชีไว้ข้างล่างนะครับเลขบัญชีไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนี่ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ